ชื่อ Suwanna Ariyapattanakul นะคะ อาชีพเกษตรกรค่ะ เป็นนักจัดสวนนะคะ บริษัท In and Out Landscape จำกัดค่ะ จำความได้เนี่ย ดิฉันชอบต้นไม้นะคะ พื้นดิน ชอบความสวยงามของธรรมชาติค่ะ แล้วก็ใฝ่ฝันค่ะว่าโตขึ้นเนี่ยอยากที่จะเป็นคนที่ปลูกต้นไม้ให้กับพื้นแผ่นดินไทย ก็เลยตัดสินใจเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ภาควิชาออกแบบจัดตกแต่งสวนค่ะ ตอนจบมานะคะ ไม่มีใครรับเข้าทำงานเลย เหตุผลเพราะว่าเราเป็นผู้หญิง ก็เลยตัดสินใจว่าจะต้องเปิดบริษัทของตัวเองขึ้นมาค่ะ อยากให้ In and Out เนี่ยค่ะเป็นเหมือนสถาบันแห่งหนึ่ง ที่คนเรียนจบมาในภาควิชาทางด้านการเกษตร หรือว่าด้านการออกแบบ นะคะ ได้ก้าวเข้ามาทำงานในวิชาชีพนี้อย่างภาคภูมิใจ เหมือนอย่างสาขาอื่นๆ แล้วก็ได้ทำหน้าที่ในการช่วยกันสร้างสรรค์ธรรมชาติและพื้นที่สีเขียวให้คืนกลับไปสู่พื้นแผ่นดิน แล้วก็ประชาชนคนไทยค่ะ In and Out เนี่ยได้ทำงานในโครงการที่ได้รับความไว้วางใจนะคะให้ทำสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ค่ะได้ทำพืชสวนโลกนะคะทำสนามบินสุวรรณภูมิ ทำที่ทำการที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ คือทำเนียบรัฐบาลค่ะ อยากให้คนไทยเราภูมิใจในอาชีพเกษตรกร ซึ่งเป็นอาชีพของพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรานะคะ ลุกขึ้นมาทำเถอะค่ะ อาชีพนี้เนี่ยมันสามารถที่จะสร้างฐานะ สร้างตัวเองนะคะ สร้างความสุข เราจะมีชีวิตอย่างพอเพียง และพึ่งตัวเองได้จริงๆค่ะ